ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างที่คุณมางาน Motor Expo แล้วผมอยากให้คุณพลาดเลยก็คือมาดูตัวจริงของ MG Cyberster คือเป็นรถยนต์ต้นแบบรถ concept car ที่คอนเซปต์ แปลกใหม่จริงๆครับ เป็นครั้งแรกของโลกเลยมั้งครับ ที่เขาเปิดให้คุณจองรถยนต์ concept car ได้ สำหรับ MG Cyberster เปิดให้คนไทยเหมือนกันนะครับ จองสิทธิ์ จองอย่างไรเขามีสิทธิ์แบบ Silver แล้วก็ Gold นะครับ Silver 5,000 บาท Gold 10,000 บาท ถ้าคุณจองสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของเจ้า MG Cyberster คุณจะได้รับอะไรนะครับ ยังไม่รู้ราคา ไม่รู้ว่ามันจะผลิตเมื่อไหร่ หน้าตาจริงมันจะแตกต่างจากตัวนี้เยอะไหม แต่ถ้าคุณร่วมจองสิทธิ์ คุณจะสามารถนำสิทธิ์ตัวนี้วันที่เขาผลิตขายจริง มาแปลงเป็นส่วนลดได้ ถ้าคุณจอง 5,000 บาท คุณจะได้ส่วนลดวันที่เขาขาย 50,000 บาท ถ้าจองสิทธิ์ 10,000 บาท คุณจะได้ส่วนลด 100,000 บาทวันที่เขาขาย และสิ่งที่ได้เพิ่มก็คือ คุณจะได้ร่วมเข้าไปพัฒนารถนะครับว่าคุณอยากได้อะไรนะครับ ทางจีนเขาก็มีของจีน อันนี้ของไทยเรา แล้ววันที่เขาขายไม่ถูกใจ ร่วมพัฒนาก็จริงแต่ไม่ฟังเราเท่าไหร่เลย คุณจะไม่เอาก็ได้ เขาก็คืนเงินคุณเต็มจำนวนทั้ง 5,000 หรือ 10,000 บาทนั้น เจ๋งมาก ๆ นะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆ 100%ชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งวิ่งได้ไกลถึง 800 กิโลเมตร ถ้าขายออกมาจริงแล้วทำสเปคนี้นะครับ ไกลที่สุดเลยนะฮะเพราะว่าบางค่ายคุยไว้ 770 นี่เขาจะทำ 800 กิโลเมตร เพียงพอเลยนะครับ กรุงเทพเชียงใหม่ ขับเลยทีเดียว ไม่ต้องแวะชาร์จที่ไหนไม่ต้องกังวล นี่คือรถยนต์ไฟฟ้าในอุดมคติเลยครับ MG Cyberster นะฮะเป็นครั้งแรกในโลกเลยมั้งเนี่ย เปิดให้คุณจองรถ concept car ได้นะครับ เข้าไปจองที่เว็บไซต์ของ MG Car ไปจองไว้ 5,000 คุณไม่เอา เขาก็คืน แต่คุณจะได้สิทธิ์ในการร่วมพัฒนารถ รถทำมาขนาดนี้แล้วเราจะร่วมพัฒนาอะไรกับเขาได้ ก็ในเรื่องของแน่นอนนะด้านหน้าชุดโคม ดีไซน์ล้อล้อจริง ถ้าจะให้มันวิ่งได้และเลี้ยวได้ เลี้ยวแล้วไม่ติดมันก็ไม่ได้เต็มขนาดนี้นึกออกไหมครับ เราก็จะอยู่ใน ขั้นตอนนั้นนะกับเงิน 5,000 และ 10,000 บาท เราจะได้เป็นวิศวกรค่ายรถแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราถึงเวลาเราไม่เอาเขาก็คืนเงินเราเต็มจำนวน เจ๋งจริงนะครับนะเป็นมิติใหม่จริงลองเข้าไปศึกษาดูในเว็บไซต์ของ MG Car รถใหม่อีกรุ่นหนึ่งของ MG ก็คือ MG EP Plus นะครับ ราคาจำหน่ายเพิ่มขึ้นมานิดเดียวสำหรับตัว Plus นะครับ เป็น 998,000 บาท เพิ่มมา 10,000 บาทจากตัว EP ปกติ ได้อะไร ได้ราวหลังคา คุณซื้อ crossbar มาติด คุณก็ติดพวกกล่องเดินทางไกลนะครับ รวมถึงจักรยานได้เลยนะฮะ เพราะของเดิมเนี่ยมันเป็นทรง estate แล้วมันโล้น มันจะไม่มีราวหลังคามาให้ แล้วได้อีกส่วนหนึ่งก็คือ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงด้านหน้า ได้มา 2 อย่างนะครับ กับเงิน 10,000 บาท ก็ไม่ได้แพงอะไร ตัวนี้วิ่งได้ไกลนะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆ 100%วิ่งได้ไกล 350 กิโลเมตรแถวๆนั้น แล้วก็ถ้าเกิดซื้อตอนนี้ ได้ตัวนี้เลยนะครับ ตัวเป็น EV Charger นะฮะ Home Charger ก็เป็น Type 2 แล้วนะครับ ของ MG เขาเป็น Type 2 อยู่แล้ว ของเนี่ยเกือบเกือบ 40,000 บาท ค่าแรงค่าติดตั้งอีก 20,000 ตอนนี้ฟรีเลย เท่ากับว่าคุณได้อุปกรณ์ชุดเนี่ยพร้อมติดตั้งเนี่ยมูลค่า 60,000 บาท ถ้าออกตัว MG EP Plus นะฮะ ก็มาดูได้ในงานนะครับ ตัวนี้ก็ขายดีอีกรุ่นหนึ่งสำหรับคนที่ชอบรถสไตล์ Estate นะฮะเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าที่แบบ ถือว่าขายถูกมาก ๆ กับสิ่งที่ได้นะครับ หลายคนชอบว่า body มันใหญ่ภายในกว้าง ตัวรถก็ขับดีด้วยนะครับ ช่วงล่างก็ใช้ได้นะฮะ รีวิวไว้แล้วไปหาย้อนดูได้นะครับ แต่ตัวนี้เป็น MG EP Plus แล้วมีราวหลังคามาให้ แล้วก็ ฉนวนกันความร้อนที่ใต้ฝากระโปรงนี่ ในบูธของ MG นะครับ ที่งาน Motor Expo 2021 ก็ MG5 เนี่ยเดี๋ยววันจริงก็จะมีโชว์ทุกสีเลย MG5 นะครับ 689,000 บาท ได้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ มันเป็นรถที่แบบว่า คือสวยราคาถูก เต็มมาแล้วตั้งแต่โรงงานนะครับโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ไฟ Daytime Running Light มีหลังคาซันรูฟด้วย นะเครื่อง 1,500 CVT นะครับสำหรับ MG5 นี่คือพระเอกของงานแล้วก็เป็นรถขายดีนะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆ Xpander นะฮะอันนี้คือกระบะของเขา เขาก็มีเหมือนกัน ไม่ใช่ยอดขายหลักนะฮะ แต่ก็มีลูกค้าตั้งแต่ตัวเก่าตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้ว ติดไว้ก่อนผมยังไม่ได้ที่จะเอามาถ่ายเป็นรีวิวทดสอบนะครับ เดี๋ยวติดไว้ก่อนนี่หน้าใหม่ เคยไปทำ sneak preview อย่างเดียว เอามาจริง ๆ มาดูใกล้ ๆ นี่ยังไม่เคย ที่งานก็เอามาแต่งให้ดู คันนี้ตัวท็อปนะครับ 139,000 บาท ส่วนรถขายอื่นๆ ที่เป็นรถขายดีที่จริงขายดีทุกรุ่นเลยนะ ยกเว้นกระบะ ถ้าเป็น MG5 กับรถ ในกลุ่มของ SUV เนี่ยขายดีหมดเลย อย่างตัวนี้ MG SS นะฮะ ราคาจำหน่าย 1,119,000 บาทนะครับ กับเครื่อง 1,500 เทอร์โบ ได้รถมิติตัวถังที่เป็น CSUV แล้วราคาเพียงแค่นี้ก็คงมีเขาคนเดียวนะครับ หลังคา Panoramic Sunroof นะครับด้านหลังข้างล่างเป็นปีกนกนะครับ รถขับดีมากแรงด้วย ภายในก็หรูหราสุดๆนะครับสำหรับ MG SS เบาะนั่งก็คือรถสปอร์ตดีๆ นี่เอง เติมน้ำมัน E85 ได้ด้วย ไม่แปลกครับที่มันจะขายดี ก็ 1,119,000 บาทได้ขนาดนี้ครับ รถสปอร์ตอะครับนี่ มีสวิตช์ super sport ที่พวงมาลัยด้วย ปุ่ม push start ตกแต่งเป็นสีดำแดง หลังคาซันรูฟเปิดไฟฟ้า นะ paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยก็ได้ เบรกมือไฟฟ้ามีครบหมดแล้ว สุดจริงๆครับ MG SS ทำให้มันวิ่งเต็มถนนเหมือนกัน นะแรงด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง 1,500 เทอร์โบ แอร์แบ็กรอบคันระบบความปลอดภัยจัดเต็มนี่ เนี่ยเบาะแบบนี้เบาะแบบรถสปอร์ตนะครับ หลังคาซันรูฟนี่มาถึงนี่ หลังคากระจกนะ แล้วบานเดียวด้วยไม่ใช่2ตอนด้วยนะบานเดียวด้วยนะครับ สุดจริงๆ ล้านกว่าบาทได้ขนาดนี้ คนที่งบน้อยลงมาก็มาเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 799,000 บาทสำหรับ MG ZS 1.5 ลิตร X Plus Sunroof นะครับ หลังคากระจกเหมือนกัน 800,000 นะครับ ตอนนี้สีใหม่ดูดีขึ้นนะ คอนโซลสีดำ ข้างบนนะครับ แล้วก็เบาะนั่งเป็นสีน้ำตาล ของเดิมข้างบนน้ำตาลมันแป๋นไปหน่อย การรับประกันคุณภาพนะครับ warranty 4 ปี หรือ 120,000 กิโลเมตร อย่างตัวนี้ก็ 799 นะครับ มี iSmart แล้วก็เป็น 1.5 CVT แล้วนะ ในยุคแรกเนี่ย ZS เขาจะอืดหน่อย กับเกียร์ 4 สปีด ตอนนี้เป็น CVT แล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้น อัตราเร่งก็ดีขึ้นมาอีกเล็กน้อย สีขาวก็ขายดี สีดำนี่ตัวนี้ แล้วก็รถขายอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ให้คุณสัมผัสโลกของการเสียบปลั๊กได้ก็คือ MG SS PHEV นะครับ ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid ราคาเพียงแค่ 1,359,000 บาทนะครับ คุณได้รถที่เสียบปลั๊กได้นะฮะ แรงมากนะครับ แรงตั้งแต่ออกตัวด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ทำงานผสมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า ราคาเพียงแค่ 1,359,000 บาท ก็ได้ feel ของรถเสียบปลั๊กแล้วนะ ดูนี่ดูนี่ ดู Ambient Light นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่ นี่ Welcome Light นะครับ คือเหมือนภายในเหมือน HS เลย แต่ได้อะไรนี่ครับ ความหรูหราสปอร์ตพรีเมียมลำโพง Bose ราคา 1.3 ล้านเท่านั้น ก็ขายดีจริงๆนะ HS เนี่ย สเปคก็โอเคเลยนะครับอุ้ยสีนี้สวยครับ สีนี้สวย พอมาดูดีๆแล้วพวก ขาวหรือแดงอะไรอย่างเงี้ยของ Body SS นะครับ สีนี้สวยพรีเมียมมาก เข้ากับล้อที่เป็นสีแบบ สีเทาสว่างๆนะครับ สีนี้สวยครับ เติมน้ำมันผสมเสียบปลั๊กไฟนะครับ อันนี้เขาจะโชว์ อันนี้ก็โชว์ว่าเฮ้ยมี Adaptive Cruise Control นะเรดาร์อยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็มาชมกันได้นะครับที่บูธของ MG แต่ไฮไลท์เลยอย่างที่ผมบอกไปก็คือ MG Cyberster นะครับเป็นครั้งแรกที่เราสามารถจองรถยนต์คอนเซปต์ได้นะแล้วก็สิทธิ์ที่เขาให้ก็น่าสนใจนะครับร่วมพัฒนารถไม่เอารถก็คืนเงินจอง 5,000 หรือ 10,000 นั้น ถ้าจะเอารถต่อ เพราะว่าร่วมพัฒนารถแล้วแล้วเกิดอินเกิดชอบ ก็ได้เป็นส่วนลด 50,000 และ 100,000 บาทนะครับก็ไม่ควรจะพลาดเลย มาดูอะไรใหม่ๆ ของเจ๋งๆที่บูธ MG ในงาน Motor Expo กันครับ